สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนัทเพชรยนต์นะคะ นัทมีรถสวยๆ ราคาเบาๆนะคะผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อมาหานัทได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นัทเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ยอหญิงพอพาน สองเจ็ดสี่สอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันนะคะภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในออกสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำเล็กๆตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่นะคะ ตรงด้านข้างคนขับนะคะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ของรถคันนี้นะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะอ่ะ มาแล้ว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ รถปี สิบเอ็ด ไมล์แสนแปดนะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้า เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆเลยนะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ลายเอกลักษณ์ของเขาสวยๆเลยนะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนด้วยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด เอ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆ นั่งสบายๆนะคะ ลูกค้า มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่แขวนสัมภาระให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาติดที่พักแขนมาให้นะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังด้วยนะคะ ลูกค้า ภายในสวยๆเลยนะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ ลูกค้า โลโก้ด้านหลังจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน อ่ะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆ มีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระอยู่นะอันนี้เขาติดในส่วนของอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะ เนี่ย กล่องมาให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาพับเบาะเนาะ คันนี้เขาพับเบาะได้นะ อ่ะ พับแล้วก็ดันลงไป มันจะเป็นระนาบเดียวกันนะคะ อึ๊บ นี่ เวลาพับเบาะนะคะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถห้าประตูที่พับเบาะได้นะคะ ติดกล่อง ตรงนี้มาให้เนาะ เปิดไปด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ล้ออะไหล่อยู่ครบ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เอกสารครบรู้ผลภายใน สาม วันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงมีติดอยู่นะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ค่างวดเบาๆนะคะ ใครสนใจโทรหานัดได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นัดเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ